เป็นลม อ๋อ ขอบคุณค่ะ เติมใจดวงที่สอง หนาว น้ำค้างหยดเป็น เป็นละอองฝนเลยอะ ขอบคุณสติกเกอร์ค่ะ ผิงไฟด้วยกันนะเพื่อน <laughs> เพื่อนๆบางคนก็คงจะอยู่ในผ้าห่มอยู่อะ <chuckles> อ๋อ สวัสดีค่ะ คุณยูสูงวัยใจเกษตร อ๋อ เคยเข้าไปช่องอยู่ ข อ๋อ <chuckles> มาเลยค่ะ <chuckles> ช่วงนี้ปลูกผักก็คงจะงามอะเนาะ อากาศ ไอ ช่วงกลางคืนอย่างงี้ หมอก น้ำค้าง น้ำค้างแรงอยู่ ทักทายเกี่ยวก้อยจูงมือกันเข้าบ้านค่ะ <coughs>
หมอกลงเยอะเลย
อันนี้หมอกเยอะ ได้สิบองศา สิบสององศา บนดอยจะไม่ติดลบแล้วหรือ น้ำ น้ำค้างข้างล่างยังหยดเป็นละอองฝนเลย เมื่อวานนี้ได้ เมื่อวานนี้หกพันซับ ไลฟ์สดแต่ เปิดค่า เปิดสร้างรายได้เลย ไม่รู้เปิดปุ่มไหน เวลาเราไลฟ์สดอ่ะ พอโฆษณามันจะเข้ามาตรงตอนไลฟ์สด เอ้ย เสียดายถ่าน เดินยำจนเตียนลึบเลย ออกกำลังกายไปด้วยเลยค่ะ ค่ะ <laughs> เล่นฮูลาฮูป ตอนนี้อากาศยังเย็นอยู่ เปิดไม่เป็นเดี๋ยวต้องหัดเรียนเปิด หัดเปิดอีกที หญิงมา เดือนหน้าเนี่ย เดี๋ยวได้โทรศัพท์ให้เขาตั้ง แล้วเดี๋ยวซื้อให้เลิง พันเก้าน่ะ บิ๊กซีอ่ะ พก ติดตัวไว้ ไม่ใช่ไปกดเล่นยืนกดเล่นเพลินตรงไหนละไม่ค่อยอยากจะให้ พกไปส่วนตัวอย่างนี้เนี่ยเอาไว้ให้แค่รับ จะซื้อไอ้นั่นนะปุ่มกดอ่ะ <laughs> โห อะไรปุ่มกดไอ้นั่นน่ะฮีโร่อ่ะ <laughs> เอาไว้คอยรับคอยโทรอย่างเดียวอ่ะเอาไม่งั้นนะเนาะ เอาว่า เวลาเล่นอะไรเห็นยืนกดเล่นนี่แบบไม่ไม่สนใจใครแล้วเหมือนไอ้โน่อะ โอ้วันนี้หมอกเยอะนะเพื่อน สิบสององศาพื้นที่ราบโน่นหมอก เริ่มปกคลุมมาแล้ว ขาวเผือดมาแล้ว
หนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง
เนี่ยไปเหยียบอะไรมาในรถไหนไหมเนี่ย เราไม่ต้องยกขึ้นไปวิ่งบนบ้านนะ
เด
แค่ขี่ถนัดแล้วว่าขายาวไม่งอขาแล้วไถปืดปืดแล้วอะ
หนึ่งหนึ่ง
โอ้ขอบคุณหัวใจกอดๆจากคุณเพชรค่ะ